ดูไฮไลท์ยก ยกที่สองครับยอดทองไทยโดนหมัดขวาไปหล่นนะครับ ถูกนับแปดแต่ว่าปลายยกได้ตีเข่าคืน ได้เกือบยับครับมาดูยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายยอดทองไทยอยู่ในสถานการณ์ลำบากแต่ก็ยังพอมีลุ้นครับ ยังไม่ถึงกับ แม่หมดหวัง ต้องอาศัยศอกกับเข่าอะครับ เพราะพลังหมัดนี่ทาง ทางโอมาเอลนี่เขารุนแรงอยู่ครับตั้งแต่ยอดไทย ยอดไทยขึ้นเข่าสองทีขึ้นเข่า เวียงไปเตะ แอนก็เฮกันใหญ่ครับ จะพลิกได้หรือไม่ ยอดไทยโยนเข่า ยอดเราศอกตั้งศอกเตะ ออกไป ยอดเราศอกนี่แหละครับต้องขึ้นเข่าไว้ ขึ้นเข่าซ้ายไปหักศอก ขึ้นเข่าอีก ขึ้นเข่าอีกขึ้นเข่าศอก ต้องเข่ากับศอกอย่างเดียวอ้าวหมัดศอกศอกอ้อ แพ้กันใหญ่ อ้าว โอมาเอลนี่ยังพยักหน้าครับ ยอดไทยต้องลุยแล้วนะครับต้องวัดศอกไปเลย ซ้ายเข้าไปเตะซ้ายไปแต่ไรครับ แย็บซ้าย ศอก เข่า แต่ผมก็เชียร์ให้ศอก เพราะจะได้รับคืนหรือได้แตก ไม่งั้นแม่โดนนับนี่ชกละวันนี่โอกาส ชนะมันยากครับต้องได้นับคืน เข้าไป ยอดทองไทยแต่พยายามอ๋อเตะก้านคอยังไม่ถนัดครับ แม่ ยอดทองไทย ยอดไทยเตะขวา เตะซ้ายโอ้ยโอ้แม่ยิงหมัดซ้ายสำหรับโอมาเอลนี่หวาดเสียวเหมือนกันนะครับ เตะเตะ มา เหลือเวลาอีกไม่นานนะครับสำหรับยอดทองไทยต้องเอา ต้องยำใหญ่สายละพัดเอาได้ครับ แม่ มาโนเอลนี่ก็รู้สึกว่าโอ้ จะแข็งแกร่งนะครับโอ้ยังไม่มีอาการอ่อนเปลี้ยอะไรเท่าไหร่ครับแค่โดนแต่ยังเดิน อ้าว มาโนเอลได้โดนแต่ว่าเดินนะครับ ยอดทองไทยก็ทำได้ดีครับยกนี้ แต่ว่ากระชักจะหมดอ๋อมาโนเอลเนี่ยพยายามจะ เหวี่ยงหมัดนะครับ อ๋อต่อยลำตัวใหญ่อ๋อ ต่อยลำตัวใหญ่ครับอ่าอ่า ยอดทองไทยโดนอาแต่ก็ตีเข่าคืน ครับก็เป็นช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วครับ ยอดทองไทยก็หมดเหมือนกันเตะซ้ายเอาแล้วก็ต่อยซ้ายขวา เหลือสิบวิอ้าวโดนสวนกันครับ แพ้ครับโอเคครับแพ้ชนะก็ยังวัดอ้าววัดหมัดกัน หมดยกครับ แพ้ชนะไม่เป็นไรครับแต่ว่าก็ต่อยได้โอเคประทับใจ โดนนับไปนะครับสำหรับ นี่ก็ ก็ลองก็ดูแล้วก็ โอกาสจะ ยอดทองไทย
Ladies and gentlemen, after three rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards. Your winner, by way of majority decision, Omar El Halabi!
ชนะไปครับ